สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะก็มาพบกันกับครูแนทอีกแล้วค่ะในรายวิชาสุขศึกษานะคะสำหรับในครั้งที่แล้วนะคะเด็กๆเราก็ได้เรียนกันไปเนาะในหน่วยการเรียนรู้ที่หกนั่นเองนะคะนั่นก็คือการปฏิบัติตนตามหลักสุขาบัญญัติแห่งชาตินั่นเองค่ะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่าหลักสุขาบัญญัติแห่งชาติเนี่ยมีทั้งหมดกี่ข้อคะและก็มีหลักการปฏิบัติอย่างไรเด็กๆจำกันได้ไหมเอ่ย สำหรับอ่าในหน่วยการเรียนรู้ที่หกนะคะในหลักสุขาบัญญัติแห่งชาตินะคะก็จะมีข้อที่ควรปฏิบัติทั้งสิบข้อนั่นเองนะคะอ่าซึ่งเรานะคะสามารถกลับไปอ่านทบทวนได้นะลูกนะถ้าเราอ่ายังไม่เข้าใจนะคะแต่สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาขึ้นกันในหน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ดนะคะนั่นก็คือเรื่องการปฏิบัติตนเมื่อมีอาการเจ็บป่วยนั่นเองนะคะซึ่งในเรื่องนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันเนาะว่าการป้องกันตัวเองนะคะในการเจ็บป่วยในโรคต่างๆเนี่ยเราสามารถปฏิบัติตนอย่างไรได้นะคะเช่นตัวอย่างนะคะการมี ตัวร้อนนะคะปวดศีรษะมีน้ำมูกอย่างนี้นะคะเป็นต้นเนาะ ซึ่งวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันนะคะว่าการดูแลเนี่ยเมื่อตัวเองเกิดการเจ็บป่วยนะคะ การรักษาเบื้องต้นเนี่ยควรดูแลตัวเองอย่างไรนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะเปิดหนังสือเรียนวิชาสุขศึกษามาที่หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าได้เลยค่ะ สำหรับในหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะคะหัวข้อแรกที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้เนาะนั่นก็คือการป้องกันการเจ็บป่วยด้วยโรคต่างๆนั่นเองนะคะ อ่ะเขาบอกว่านอกจากเรานะคะจะต้องดูแลสุขภาพให้แข็งแรงแล้วเนี่ยเรายังต้องรู้จักป้องกันตนเองนะคะไม่ให้เจ็บป่วยด้วยโรคต่างๆด้วยนะคะโดยมีวิธีการปฏิบัติดังนี้นะคะ อ่ะเด็กๆเปิดไปที่หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบหกต่อกันได้เลยค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูข้อหนึ่งกันก่อนนะคะในการดูแลรักษา ร่างกายตัวเองเนาะเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการเจ็บป่วยนะคะสำหรับข้อแรกเลยนะคะนั่นก็คือการรักษาความสะอาดของร่างกายและอวัยวะต่างๆอยู่เสมอนะคะเด็กๆเช่นการอาบน้ำนะคะทุกวันการล้างมือให้สะอาดแล้วก็ถูกวิธีนะคะเพื่อป้องกันเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายของเรานั่นเองนะคะซึ่งการล้างมือให้สะอาดเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะเด็กๆเพราะมือของเรานะคะเป็นอวัยวะนะคะที่ใช้หยิบจับสิ่งต่างๆนะคะ อ่าเช่นใช้อะไรลูกใช้หยิบจับอาหารนะคะแล้วก็ เข้าปากนั่นเองนะคะ ถ้ามือของเราไม่สะอาดเนี่ย เวลาเราหยิบอาหารเข้าปากไปนะคะ ก็จะทำให้มีเชื้อโรคเนาะเข้าสู่ร่างกายของเราได้นะคะ ต่อมาค่ะในข้อที่สองนะคะ นั่นก็คือการสวมใส่เสื้อผ้านะคะ ถุงเท้ารองเท้า และก็ของใช้ของตัวเองนะคะที่สะอาดด้วย เพราะว่าจะช่วยป้องกันนะคะ เชื้อโรคไม่ให้เข้าสู่ร่างกายของเรานั่นเองนะคะ โดยเสื้อผ้าที่นักเรียนสวมใส่นะคะ นั่นก็คืออ่าเป็นเสื้อผ้าที่สะอาดนะลูกนะ ต้องอะไรคะ ซักนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนที่เราจะนำมาใส่นั่นเอง ต่อมาค่ะในข้อที่สามนะคะ นั่นก็คือการไม่ใช้ของส่วนตัวนะคะ เช่นเสื้อผ้า ผ้าเช็ดหน้า ผ้าเช็ดตัวนะคะ หวี แปรงสีฟัน แล้วก็ของใช้อื่นๆเนี่ยร่วมกับผู้อื่นนั่นเองนะคะ เพราะว่าการที่เรานะคะไม่ใช้ของใช้ส่วนตัวร่วมกับผู้อื่นเนี่ยจะทำให้เรานะคะปลอดภัยจากโรคติดต่อนั่นเองนะคะ เพราะว่าการที่เรานะลูกไปใช้สิ่งของร่วมกับคนอื่นเนี่ยเราก็ไม่รู้ใช่ไหมคะว่าคนอื่นเนี่ย มีโรคไหมนะคะ เช่นบางคนอาจจะเป็นโรคผิวหนังนะคะ ถ้านักเรียนเนี่ยไปใช้ผ้าขนหนูร่วมกับเขา นักเรียนก็อาจจะ ติดโรคติดต่อนี้ตามมาได้นะคะ ต่อมาค่ะในข้อสี่นะคะ ใช้ผ้าเช็ดหน้านะคะ ปิดปาก ปิดจมูก เวลาไอหรือจามนั่นเองนะคะ แล้วก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยนะคะ เมื่อต้องเข้าไปอยู่ในที่ชุมชนนะคะ ขณะมีโรคระบาด เพื่อป้องกันการได้รับเชื้อโรคนั่นเองนะคะ ซึ่งในปัจจุบันนี้นะคะ ที่เรากำลังประสบอยู่เนาะลูกนั่นก็คือโรคโควิด สิบเก้า นั่นเองนะคะ เวลาเราออกไปไหนเนี่ย นักเรียนก็ควรสวม อ่าหน้ากากอนามัยนะคะ ปิดจมูกและปิดปากไว้นะลูกนะ เพื่อป้องกันการได้รับเชื้อของโรคนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะข้อห้านะคะ นั่นก็คือการไม่คลุกคลีนะคะ กับผู้ที่เจ็บป่วยนะคะ เพราะว่าผู้เจ็บป่วยนะคะ อาจมีโรคนะคะที่สามารถติดต่อกันได้นะลูกเนาะ เช่นโรคไข้หวัดนะคะ โรคตาแดง เพราะว่าถ้านักเรียนนะคะ ไปคลุกคลีกับผู้ป่วยมากเนี่ย ก็อาจจะทำให้นักเรียนนะคะ ติดโรคนี้ได้เนาะ โดยเฉพาะโรคไข้หวัดนะคะ เป็นโรคที่สามารถติดต่อกันได้ง่ายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางน้ำมูกนะคะ น้ำลาย หรือว่าการสัมผัสกับผู้ป่วยนั่นเองนะคะ ดังนั้นนักเรียนควรหลีกเลี่ยงเลยนะลูกนะ ในข้อที่ห้านะคะ ต่อมาค่ะในข้อที่หกนะคะ นั่นก็คือการดูแลนะคะ รักษาความสะอาดของห้องนอน ห้องครัวและห้องน้ำอยู่เสมอนั่นเองนะคะ เพราะว่าจะทำให้เรานะคะปลอดภัยจากเชื้อโรคนั่นเองนะลูกเนาะ เพราะว่าอ่าห้องนอนนะคะ หรือว่าห้องต่างๆภายในบ้านของเราเนี่ย ถ้าเรานะคะไม่ทำความสะอาดนะลูกนะ มันก็จะเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคนั่นเองนะคะ ก็อาจทำให้เราเนี่ยเกิดอาการเจ็บป่วยได้ตามมานะคะ ต่อมาค่ะข้อเจ็ดนะคะลูกนั่นก็คือการป้องกันตนเองนะคะไม่ให้ถูกยุงกัดนั่นเองนะคะและก็ทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงอยู่เสมอเช่นนักเรียนนะคะเวลานอนเนี่ยก็ต้องนอนกลางมุ้งนะคะแล้วก็ควรใช้ดินนะคะกบหลุมบ่อนะลูกนะโดยการที่นักเรียนเนี่ยใส่เกลือนะคะหรือว่าใส่ทรายอะเบตลงไปในภาชนะที่มีน้ำขังนะคะเพื่อป้องกันยุงลายวางไข่นั่นเองเช่นบ้านใครนะคะนักเรียนที่เลี้ยงปลาเนาะก็จะมีอ่างปลานะคะนักเรียนก็ควรนำทรายอะเบตนะคะไปหยอดลงในอ่างปลานะลูกนะเพื่อที่อะไรคะไม่ให้เป็นที่เพาะพันธุ์ของยุงนั่นเองนะคะ อ่ะคุณแอเสริมเกร็ดความรู้ให้นักเรียนอีกนิดนึงนะคะนักเรียนบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าทรายอะเบตเนี่ยคืออะไรนะคะสำหรับทรายอะเบตนะลูกก็จะเป็นทรายนะคะที่ใช้กำจัดลูกน้ำยุงลายนั่นเองนะคะหรือว่าเขาเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าทรายเคมีฟอสนะคะซึ่งเป็นทรายที่ที่ถูกเคลือบด้วยสารเคมีพวกอะเบตนั่นเองลูก ซึ่งสารเคมีพวกนี้นะคะก็จะเป็นสารเคมีสังเคราะห์นะคะโดยมีฟอสฟอรัสเป็นองค์ประกอบสำคัญนั่นเองนะคะ ซึ่งสารเคมีฟอสฟอรัสเนี่ยนักเรียนก็จะมีพิษที่รุนแรงนะคะต่อลูกน้ำยุงลายนั่นเองนะคะและสัตว์อีกชนิดหนึ่งนะคะที่สารเคมีเนี้ยเขาสามารถกำจัดได้นั่นก็คือแมลงหวี่นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะในข้อที่แปดค่ะนักเรียนนะคะนั่นก็คือการออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะแล้วก็พักผ่อนอย่างเพียงพอนะคะแค่นี้ก็จะทำให้ร่างกายของนักเรียนเนี่ยแข็งแรงแล้วนะคะซึ่งการวิ่งออกกำลังกายนะคะก็เป็นกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งนะลูกนะที่ทำให้ร่างกายของนักเรียนนะคะแข็งแรงนะคะและก็มีภูมิต้านทานของโรคมากขึ้นนั่นเองนะคะ อ่านักเรียนต่อเปิดต่อไปที่หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูข้อเก้ากันต่อนะคะสำหรับข้อเก้านะคะการปฏิบัติตนเพื่อไม่ให้เกิดการเจ็บป่วยนั่นก็คือเมื่อนักเรียนบาดเจ็บนะคะก็ต้องแจ้งให้พ่อแม่ผู้ปกครองหรือว่าคุณครูทราบนั่นเองนะคะเพื่อที่จะช่วยเหลือหรือว่าพานักเรียนนะคะไปพบแพทย์ ในกรณีที่นักเรียนนะคะอยู่ที่บ้านนะลูกนะเมื่อได้รับบาดเจ็บนะคะนักเรียนก็ต้องบอกคุณพ่อคุณแม่นะคะหรือว่าผู้ปกครองให้ช่วยเหลือนักเรียนนั่นเองแต่ถ้ากรณีที่นักเรียนอยู่ในโรงเรียนนะคะนักเรียนก็สามารถนะคะมาบอกคุณครูได้นะลูกนะเพื่อให้คุณครูนะคะ ช่วยเหลือนะคะหรือว่าถ้าคุณครูเขาช่วยเหลือนักเรียนไม่ได้เนี่ยคุณครูเขาก็จะเป็นคนพานักเรียนนะคะไปพบแพทย์นั่นเอง ต่อมาค่ะในข้อที่สิบนะคะ ข้อที่สิบนะคะนั่นก็คือการทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอนั่นเองนะคะ การทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอเนี่ยนั่นก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะนักเรียนที่ถือว่าเป็นส่วนสำคัญเลยนะคะที่ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยไม่เกิดการเจ็บป่วยเพราะว่าอะไรลูกเรามีสุขภาพจิตที่ดีนะคะสุขภาพกายเราก็จะดีตามมาด้วยนะคะซึ่งการเล่นกับเพื่อนๆที่โรงเรียนเนี่ยก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะลูกนะที่ทำให้จิตใจของเรานะคะร่าเริงแจ่มใส ต่อมาค่ะเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ในหัวข้อที่สองกันนะคะนั่นก็คือการปฏิบัติตนเมื่อมีอาการเจ็บป่วยนั่นเองนะคะตะกี้นะคะนักเรียนเราก็ได้เรียนไปแล้วเนาะว่าเรามีวิธีการปฏิบัติตนอย่างไรนะคะเมื่อเราเจ็บป่วยแต่ในหัวข้อนี้นะคะจะเป็นการปฏิบัติตนเมื่อมีอาการเจ็บป่วยเกิดขึ้นแล้วนั่นเองนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูสาเหตุนะลูกนะแต่ละสาเหตุนะคะซึ่งวันนี้นะคะในหนังสือของเราเนี่ยก็จะยกตัวอย่างนะคะของโรคต่างๆมาให้เรานั่นเอง อ่ะสำหรับอ่าโรคแรกนะคะที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะคะนั่นก็คืออาการตัวร้อนปวดศีรษะมีน้ำมูกนะคะหรือเขาเรียกว่าโรคไข้หวัดนั่นเองนะคะซึ่งสาเหตุของโรคไข้หวัดเนี่ยก็มาจากการไอนะคะหรือจามรดกันนะคะการใช้ของใช้นะคะ หรือเสื้อผ้าร่วมกับคนที่ป่วยนะคะหรือว่าเป็นโรคไข้หวัดนั่นเอง ต่อมาค่ะสาเหตุต่อมานะคะนั่นก็คือการอยู่ในที่เย็นจัดนะคะหรือว่าร้อนจัดนั่นเอง ส่วนสาเหตุสุดท้ายนะคะของโรคไข้หวัดนั่นก็คือร่างกายเปียกน้ำเป็นเวลานานนะคะเช่นเปียกฝนหรือว่านักเรียนแช่ในน้ำนานๆนั่นเองนะคะต่อมาในหน้าสองอ่านหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะคะนักเรียนก็จะเป็นอาการของโรคไข้หวัดนั่นเองนะคะ สำหรับอาการของโรคไข้หวัดนะคะก็จะมีไข้นะคะตัวร้อนปวดศีรษะและก็มีน้ำมูกนะลูกนะในระยะแรกนะคะน้ำมูกของเราเนี่ยก็จะใส และก็มักจะไหลอยู่เกือบตลอดเวลานั่นเองนะคะต่อมาค่ะนักเรียน น้ำมูกเขานะคะก็จะเข้มข้นขึ้นนะคะอาจมีอาการไอนะคะแล้วก็เจ็บคอร่วมด้วยนั่นเองนะคะ ซึ่งอาการน้ำมูกไหลนะคะเด็กๆหลักๆเนี่ย เนื่องจากเกิดเป็นโรคไข้หวัดนั่นเองนะคะนี่ก็คือสาเหตุของเขานะลูกนะอ่ะต่อมาค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูการปฏิบัติตนนะคะเมื่อเป็นโรคไข้หวัดกันนะคะ สำหรับการปฏิบัติตนเมื่อเป็นโรคไข้หวัดนะคะอันดับแรกเลยค่ะนักเรียนเวลานอนนะคะนักเรียนก็ต้องสวมเสื้อผ้าหรือว่าห่มผ้าให้ร่างกายอบอุ่นอยู่เสมอนั่นเองนะคะต่อมา นะคะ นั่นก็คือการดื่มน้ำอุ่นมากๆนะคะ ห้ามดื่มน้ำเย็นเด็ดขาด หรือว่าห้ามทานน้ำแข็งนั่นเองนะคะ อ่าแล้วก็สิ่งที่ห้ามต่อมานะคะ นั่นก็คือไม่รับประทานอาหารที่เย็นจัดค่ะเด็กๆ เช่นไอศครีมนะคะ หรือว่าน้ำแข็งใสนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมานะคะ วิธีการปฏิบัติตนเมื่อเป็นโรคไข้หวัดนะคะ นั่นก็คือการพักผ่อนให้เพียงพอนั่นเองนะคะ งดการออกกำลังกายหรือว่าทำกิจกรรมนะคะ ที่ต้องใช้แรงมากๆนั่นเอง ต่อมาค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ในการปฏิบัติตนเป็นโรคไข้หวัดนะคะ นั่นก็คือการบอกพ่อแม่นะคะ หรือว่าผู้ปกครองเนี่ย เมื่อมีอาการปวดศีรษะนะคะ เพื่อที่พ่อแม่หรือว่าผู้ปกครองของเรานะคะ จะได้หายาแก้ปวดให้รับประทานนั่นเองนะคะ เด็กๆ ต่อมาค่ะ ในหน้าหนึ่งร้อยสามสิบนะคะ สำหรับข้อที่ห้านะคะ เด็กๆ นั่นก็คือการใช้ผ้าปิดปากและจมูกนะคะ เวลาที่เรานะคะ ไอจามหรือว่าสั่งน้ำมูกนั่นเองนะคะ เพื่อที่จะอะไรลูก อ่ะป้องกันนะคะ การติดต่อนะคะ จากเราไปหาคนอื่นนะลูกนะ ต่อมาค่ะนักเรียนเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันนะคะ ในการปฏิบัติตนนะคะ เพื่อป้องกันในโรคไข้หวัดนั่นเองนะคะ การปฏิบัติตนเพื่อป้องกันนะคะ โรคไข้หวัดก็ได้แก่ การไม่ใช้ของใช้นะคะ แล้วก็เสื้อผ้าร่วมกับคนอื่น การไม่ออกไปวิ่งเล่นนะคะ ในขณะที่ฝนตกหรือว่ามีแดดจัดนั่นเอง ต่อมาค่ะ รับประทานผลไม้นะคะ ที่มีวิตามินซีสูงเช่น ส้มหรือว่าฝรั่งนั่นเอง ต่อมาค่ะ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ออกกำลังกายและก็พักผ่อนให้เพียงพอนั่นเอง ต่อมาค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ในการเป็นโรคไข้หวัด นั่นก็คือการสวมหน้ากากอนามัยนั่นเองค่ะเด็กๆ เพราะว่าการสวมหน้ากากอนามัยนะคะ จะป้องกันนะคะ ในการที่คนอื่นนะคะ จะติดโรคไข้หวัดกับเรานะคะ ในทางไอนะคะ จามหรือว่าการสั่งน้ำมูกนั่นเอง ต่อมาค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือการไม่คลุกคลีนะคะ หรืออยู่ใกล้ชิดกับคนที่เป็นโรคไข้หวัดนั่นเอง ต่อมาค่ะนักเรียนนะคะ ก็จะเป็นสาเหตุของโรคที่สองนะคะ นั่นก็คืออ่ะโรคท้องเสียนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูสาเหตุของอ่ะการเป็นโรคท้องเสียกันนะคะ อันดับแรกเลยค่ะนักเรียน นั่นก็คือการรับประทานอาหารนะคะ ที่ไม่สะอาด มีแมลงวันตอมนะคะ หรืออาจจะเป็นอาหารที่ สุกๆดิบๆนั่นเอง ต่อมานะคะนั่นก็คือการดื่มน้ำที่ไม่สะอาดนะคะ มีเชื้อโรคแล้วก็สิ่งสกปรกปะปนอยู่นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ รับประทานผักสดนะคะ หรือผลไม้สดโดยไม่ล้างให้สะอาด ใช้มือที่ไม่สะอาดหยิบอาหารรับประทานนั่นเองนะคะ ซึ่งคุณแอนบอกแล้วนะคะว่ามือของเราเนี่ยเป็นอวัยวะที่ใช้หยิบจับสิ่งต่างๆนะลูกนะ และที่สำคัญเลยนะคะ นั่นก็คือการใช้มือหยิบอาหารเข้าปากนั่นเอง ถ้ามือของเราไม่สะอาดนะคะ เชื้อโรคก็สามารถเข้าสู่ร่างกายของเราได้นะลูกนะ อ่ะเดี๋ยวคุณแอนเสริมความรู้นิดนึงนะคะ ในเรื่องของอ่าสาเหตุของโรคท้องเสียนะลูกนะ เด็กๆทราบไหมคะว่าสาเหตุของโรคท้องเสียนะคะ เขามีแมลงวันนะคะ เป็นตัวพาหะนำโรคนี้มาสู่มนุษย์นั่นเองนะคะ ซึ่งแมลงวันนะคะ เด็กๆก็จะถ่ายทอดเชื้อโรคนะลูกนะ ที่ติดมากับลำตัวเขานะคะ ปากหรือว่าขาของแมลงนะลูกนะ ให้ตอมอาหารนะคะ หรือว่าสิ่งปฏิกูลต่างๆ เมื่อคนนะคะ เด็กๆรับประทานอาหารที่มีแมลงวันตอมแล้วนะคะ คนก็จะได้รับเชื้อโรคนั้นนะคะ เข้าสู่ร่างกายนั่นเอง จึงทำให้เกิดเป็นโรคต่างๆนะคะ เช่น โรคระบบทางเดินอาหารนะคะ ซึ่งได้แก่โรคท้องร่วงนะคะ อาหารเป็นพิษ อหิวาตกโรคเป็นต้นนะคะ เด็กๆ ต่อมาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอาการของโรคท้องเสียกันนะคะ อาการแรกเลยนะคะ นั่นก็คือการถ่ายเหลวนะคะ ติดต่อกันเกินกว่า สาม ครั้งใน หนึ่ง วัน หรือว่าจะถ่ายเป็นน้ำนะคะ หรือมีมูกเลือดปนนั่นเอง ต่อมาค่ะ ปวดท้องนะคะ หรือว่ารู้สึกปั่นปวดในท้อง ส่วนข้อสามนะคะ ก็อาจจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนนะคะ หรือว่ารู้สึกอ่อนเพลียไม่มีแรง เพราะว่าร่างกายของเรานะคะ เสียน้ำมากแล้วอาจทำให้เราเนี่ยช็อกได้เลยนะคะ เด็กๆ ซึ่งสภาวะช็อกนะคะ ที่คุณแนทบอกนักเรียนไปเนี่ย ก็จะเป็นสภาวะทางการแพทย์นะคะ ที่มีผล อาจส่งผลให้ให้เกิดอันตรายต่อชีวิตได้เลยนะคะ เพราะว่าเกิดจากการที่เนื้อเยื่อของร่างกายนะคะ เด็กๆได้รับออกซิเจนนะคะ ไม่เพียงพอต่อความต้องการนั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยการที่นักเรียนเกิดอาการท้องเสียนะคะ อ่าร่างกายของเราเนี่ยก็จะสูญเสียน้ำมากนะลูกนะ แล้วก็เซลล์ต่างๆนะคะ และเนื้อเยื่อเนี่ยก็จะไม่มีออกซิเจนนะคะ จากน้ำเนี่ยไปหล่อเลี้ยงนะลูกนะ จึงอาจทำให้เกิดสาเหตุของการช็อกได้นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะเดี๋ยวเรามาดูการปฏิบัติตนนะคะเมื่อเราเกิดการท้องเสียนั่นเองเนาะสำหรับข้อหนึ่งนะคะการปฏิบัติตนเลยนะคะเมื่อเกิดอาการท้องเสียนะคะนักเรียนนั่นก็คือการดื่มน้ำละลายผงเกลือแร่นะคะถ้าไม่มีผงเกลือแร่เนี่ยให้นักเรียนเนี่ยใช้น้ำต้มสุกนะคะนักเรียนประมาณสามแก้ว อ่าแล้วก็ใช้เกลือแกงหนึ่งช้อนชาน้ำตาลทรายสองช้อนโต๊ะนะคะคนให้ละลายแล้วเราก็ดื่มแทนน้ำเลยนะคะถ้านักเรียนดื่มไม่หมดภายในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยก็ควรทิ้งนะคะหรือว่าเริ่มผสมใหม่นั่นเอง ต่อมาค่ะ ข้อสองนะคะเมื่ออาการดีขึ้นนะคะแล้วก็หยุดถ่ายแล้วเนี่ยให้เริ่มรับประทานอาหารอ่อนๆนะคะแล้วก็รสไม่จัดเช่นข้าวต้มนะคะโจ๊กแล้วก็ไม่ควรดื่มนมนะลูกนะเพราะว่าการดื่มนมนะคะอาจทำให้นักเรียนเนี่ยเกิดการท้องเสียได้อีกครั้งนั่นเองเนาะต่อมาค่ะข้อสามนะคะ นั่นก็คือการถ่ายเป็นมูกเลือดนะคะอันนี้ก็คือการท้องเสียชนิดรุนแรงและนักเรียนก็ควรไปพบแพทย์นะคะเพื่อรักษานั่นเอง ต่อมาค่ะในหน้าหนึ่งร้อยสามสิบสามนะคะก็จะเป็นการปฏิบัติตนนะคะเพื่อป้องกันการท้องเสียนั่นเองเนาะ สำหรับข้อแรกเลยนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดนักเรียนก็ควรล้างมือให้สะอาดนะคะก่อนรับประทานอาหารและก็หลังการขับถ่ายทุกครั้งนั่นเองนะคะต่อมาค่ะข้อสองนะคะนั่นก็คือการเลือกรับประทานอาหารที่สะอาดนะคะไม่มีแมลงวันตอมและก็ไม่รับประทานอาหารที่เป็นอาหารสุกๆดิบๆนะคะโดยเฉพาะเนื้อสัตว์นั่นเองต่อมาค่ะข้อสามนะคะ อ่ะการดื่มน้ำนะคะที่สะอาดเช่นน้ำอุ่นหรือว่าน้ำต้มสุกนั่นเอง ข้อสี่นะคะรับประทานผักแล้วก็ผลไม้สดเนี่ยนักเรียนก็ต้องล้างให้สะอาดก่อนรับประทาน ข้อห้านะคะกำจัดขยะอย่างถูกวิธีค่ะเด็กๆโดยการผูกปากถุงขยะนะคะใส่ลงในถังขยะและปิดฝาให้เรียบร้อยนั่นเองนะคะซึ่งจะทำให้ไม่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของแมลงวันซึ่งเป็นสาเหตุของโรคนี้นะคะหรือว่าเป็นตัวพาหะเหมือนที่คุณแอดบอกนักเรียนนั่นเอง ต่อมาค่ะเดี๋ยวเรามาดูในโรคที่สามกันนะคะนั่นก็คือโรคผื่นคันนั่นเองนะคะซึ่งสาเหตุของโรคผื่นคันเนี่ยอาจจะเกิดมาจากหลายอย่างหลายชนิดนะคะเด็กๆซึ่งอาจ สาเหตุของโรคผื่นคันอันดับแรกเลยนะคะจะเกิดมาจากการสัมผัสสิ่งที่ทำให้เกิดผื่นคันคุณนายยกตัวอย่างนะคะเช่น พืชนะคะก็ยกก็เช่นฝักม้ามุ่ยนะคะฝักตำแยนะคะหรือว่าเถาคันนั่นเองนะคะซึ่งพืชแต่ละชนิดนี้นะคะก็จะมีขนนะคะนักเรียนซึ่งทำให้เกิดผื่นคันได้นะคะถ้าใครสัมผัสกับผิวหนังเนาะก็อาจจะทำให้เกิดเป็นผื่นแดงนะคะแล้วก็เกิดอาการคันนั่นเองนะคะต่อมาค่ะสัตว์นะคะก็เช่นบุ้งนะคะตัวบุ้งหรือว่าตัวหนอนนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ แมลงสัตว์กัดต่อยนะคะ ที่ทำให้เกิดเป็นสาเหตุของผื่นคันนั่นก็คือยุงนะคะ มดคันไฟหรือว่ามดตะนอยนั่นเองค่ะเด็กๆนะคะ ซึ่งสัตว์เหล่านี้นะคะ เมื่อสัมผัสกับผิวหนังของเรานะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดการเป็นผื่นคันได้นั่นเอง ต่อมาค่ะในหน้าหนึ่งร้อยสามสิบสี่นะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักอาการของผื่นคันกันก่อนนะคะ ผื่นคันนะคะเด็กๆก็จะเป็นอ่ะผิวหนังของเรานะคะ ก็จะเป็นผื่นนะคะ หรือว่าขึ้นตุ่มเล็กๆนะลูกนะ อาจจะเกิดเฉพาะที่นะคะ เช่นบริเวณหลังหน้าอกแขนนะคะ ขาหรือว่าอาจจะเกิดจากลำตัวก็ได้นะลูกนะอ่าแล้วก็มีอาการคันนะคะ บริเวณนั้นโดยเฉพาะจะมีผื่นแดงๆนะคะ ขึ้นมานั่นเองเนาะ กะแล้วแล้วนักเรียนคะมาดูในหัวข้อการปฏิบัติตนนะคะ เมื่อมีอาการผื่นคันกันนะคะ ถ้านักเรียนนะคะมีการเกิดอาการผื่นคันนะคะ นักเรียนก็ควรปฏิบัติดังนี้ สำหรับข้อหนึ่งเลยนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยไปล้างนะคะ บริเวณที่เกิดผื่นคันด้วยสบู่นะคะ หรือว่าน้ำสะอาดหลายๆ ครั้งนะลูกนะ จากนั้นนะคะ นักเรียนก็ใช้ผ้าสะอาดเนี่ยซับให้แห้งนั่นเอง ต่อมาค่ะนักเรียน หลังจากที่เรามาล้างแล้วนะคะ ล้างบริเวณที่เรามีผื่นคันนะคะ จากนั้นก็ให้นักเรียนเนี่ยทายาแก้แพ้นะคะ หรือว่าใช้แอมโมเนียหอมนะลูกนะ ทาบริเวณที่เกิดผื่นคันนะคะ ให้ทั่ว ต่อมาค่ะข้อสามนะคะ นักเรียนเนี่ยไม่ควรเกาในบริเวณที่เป็นผื่นคันเลยนะคะ เพราะว่าอาจเกิดแผลถลอกนะคะ หรือว่าจะอาจทำให้เชื้อโรคเนี่ยเข้าสู่ร่างกายของเราได้นั่นเอง ส่วนข้อสี่ค่ะนักเรียน ในกรณีนะคะที่เกิดผื่นคันจากตัวบุ้งนะคะ จะมีขนเล็กๆนะคะ นักเรียนของตัวบุ้งเนี่ยติดอยู่นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยใช้เทียนนะคะ หรือว่าขี้ผึ้งนะคะ ลนไฟอ่อนๆจนเทียนนิ่มเนาะ จากนั้นนะคะให้นักเรียนเนี่ยคลึงบริเวณที่เกิดผื่นคันให้ทั่ว และก็ล้างด้วยน้ำสบู่นะคะ หรือว่าจะเป็นน้ำสะอาด และก็ซับให้แห้งนั่นเอง ต่อมาค่ะในข้อห้านะคะ ถ้ามีอาการผิดปกติอื่นๆนะคะ เช่น นักเรียนเนี่ยเกิดการหายใจติดขัดนะคะ หรือว่ามีผื่นคันขึ้นมากขึ้น นักเรียนก็ต้องอารีบบอกคุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือว่าผู้ปกครอง ถ้าในกรณีที่เกิดที่โรงเรียนนะคะ นักเรียนก็ควรบอกคุณครูนะคะ ให้พาไปพบแพทย์โดยเร็วนั่นเอง เพราะว่าอาการนะคะอาจจะรุนแรงมากขึ้น แล้วก็อาจเป็นอันตรายนะคะ ขั้นร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยเนาะ ต่อมาค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะมา ดูนะคะการปฏิบัติตนนะคะเพื่อป้องกันอาการของผื่นคันนั่นเองนะคะ อันดับแรกเลยค่ะนักเรียน นักเรียนนะคะไม่ควรไปเล่นในที่รกนะคะ หรือว่าที่ที่อาจมีพืชและสัตว์นะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยเกิดอาการผื่นคันได้นะคะ ข้อสองนะคะ นักเรียนเนี่ยต้องรู้จักสังเกตตนเองว่าสัมผัสสิ่งใดแล้วนะคะ เกิดอาการคันหรือว่าเกิดผื่นคันขึ้นนะคะ และนักเรียนเนี่ยก็ควรหลีกเลี่ยงการสัมผัสสิ่งนั้นนั่นเองค่ะ อ่ะเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆหลังจากที่เรานะคะ ได้เรียนรู้เนื้อหาในการปฏิบัติตนเมื่อมีอาการเจ็บป่วยกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาลงมือทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันนะคะ เด็กๆ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยหยิบแบบฝึกหัดนะคะ วิชาสุขศึกษาขึ้นมาได้เลยลูก จากนั้นนะคะให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า ห้าสิบสี่ ได้เลยค่ะ สำหรับในหน้า ห้าสิบสี่ นะคะ ก็จะเป็นแบบฝึกหัดนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ เจ็ด นั่นก็คือเรื่องการปฏิบัติตนเมื่อมีอาการเจ็บป่วยของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มนะคะ ตอบแบบฝึกหัดนะคะ ในหน้า ห้าสิบสี่ กันก่อนนะลูกนะ อ่ะ คุณครูคนนี้นะคะ เขาถามว่านักเรียนนะคะ คิดว่าเพราะเหตุใดจึงต้องมีการป้องกันการเจ็บป่วย อ่ะสำหรับในข้อนี้นะคะ เด็กๆอาจจะตอบเองนะคะ หรือว่าจะตอบตามคุณแนทก็ได้เนาะ สำหรับคุณแนทนะคะ อ่ะการที่เรานะคะมีมีเหตุผลที่ต้องอ่ะมีการป้องกันการเจ็บป่วยเนี่ยก็เพื่อที่ จะให้เรานะคะดำรงชีวิตอยู่อย่างมีความสุขนั่นเองนะคะ อ่ะเขียนลงไปเลยนะคะ เพื่อให้ เรานะคะ ได้ ดำรง ชีวิตนะคะ ได้อย่างมีความสุขนะคะ อ่ะ นักเรียนเขียนตามคุณแนทลงไปเลยได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดในหน้า ห้าสิบห้า กันต่อนะคะ สำหรับแบบฝึกหัดนะคะในหน้า ห้าสิบห้า นะคะ ข้อหนึ่งใหญ่นะคะเขาถามว่านักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลม หน้าข้อความที่เป็นการป้องกันตนเอง ไม่ให้เจ็บป่วยด้วยโรคต่างๆ และเขียนเครื่องหมายกากบาทลงในวงกลม หน้าข้อความที่ไม่ใช่การป้องกันตนเอง ไม่ให้เจ็บป่วยด้วยโรคต่างๆอ่ะเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันนะคะเด็กๆถ้าข้อใดนะคะไม่ใช่วิธีการป้องกันการเจ็บป่วยด้วยโรคต่างๆอ่ะนักเรียนก็กากบาทลงไปในวงกลมได้เลยนะคะถ้าข้อใดนะคะที่เป็นการป้องกันการเจ็บป่วยด้วยโรคต่างๆเนี่ยให้นักเรียนนะคะเขียนเครื่องหมายถูกลงไปในวงกลมได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูข้อแรกกันก่อนนะคะ รักษาความสะอาดของร่างกายข้อนี้เป็นวิธีการป้องกันการเจ็บป่วยของโรคต่างๆไหมลูก อ่ะเป็นนะคะเด็กๆเด็กๆเขียนเครื่องหมายถูกลงไปได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะไปเยี่ยมเพื่อนที่เป็นไข้หวัดทุกวันอันนี้เป็นการป้องกันการเจ็บป่วยด้วยโรคต่างๆไหมลูก อันนี้ไม่นะคะเพราะว่าคุณแนทได้บอกเด็กๆไปแล้วนะคะว่าเรานะคะควรหลีกควรหลีกเลี่ยงนะคะหรือว่าการสัมผัสกับผู้ป่วยนะคะที่เป็นโรคไข้หวัดนะลูกนะเพราะว่าโรคไข้หวัดนะคะเป็นโรคติดต่อนะถ้าเรานะคะไปเยี่ยมเพื่อนทุกๆวันนะคะเราก็อาจจะติดโรคไข้หวัดนี้กับเพื่อนได้นะคะ ต่อมาค่ะใช้ผ้าปิดปากปิดจมูกทุกครั้งที่ไอหรือจามอันนี้นะคะก็เป็นการป้องกันการเจ็บป่วยนั่นเองนะคะเพื่อที่จะเพื่อที่เรานะคะจะไม่ ส่งผลนะคะไป ให้กับคนอื่นนะลูกเนาะต่อมานะคะสวมใส่เสื้อผ้าที่สะอาดนะคะเป็นวิธีการป้องกันไหมลูกเป็นไหมคะ เป็นนะคะต่อมานะคะยืมผ้าเช็ดหน้าของเพื่อนนะคะมาซับเหงื่อ อันนี้ได้ไหมลูก อันนี้ไม่ได้นะคะเพราะว่าของใช้ส่วนตัวเนี่ยเราไม่ควรใช้ร่วมกันนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะในข้อที่สองนะคะด้านล่างนะคะเด็กๆเขาบอกว่าให้นักเรียนนะคะสำรวจอาการเจ็บป่วยที่ตนเองเคยเป็นนะคะหรือว่าไม่เคยเป็นโดยเขียนเครื่องหมายถูกนะคะลงในช่องสี่เหลี่ยมนะลูกนะจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะมาแลกเปลี่ยนนะคะลักษณะอาการป่วยของแต่ละคนกันซึ่งในข้อสองใหญ่ด้านล่างนะคะคุณแนนนะคะจะให้เด็กๆทางบ้านเนี่ยทำเองนะลูกนะพอเวลาเราเปิดเรียนตามปกตินะคะเดี๋ยวเราจะมา แลกเปลี่ยนความรู้กันนะลูกนะว่าแต่ละคนเนี่ยเคยเจ็บป่วยนะคะด้วยสาเหตุด้วยโรคอะไรกันบ้าง เด็กๆอย่าลืมทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณแนทก็ต้องขอลาเด็กๆไปก่อนเนาะเพราะว่าเนื่องจากนะคะหมดเวลาในในรายวิชาสุขศึกษากันแล้วนะคะเดี๋ยวพบกับคุณแนทใหม่นะคะในรายวิชาสุขศึกษาในคาบหน้านะคะสวัสดีค่ะ